ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้คือผมจะเล่น Arpeggio ของ C major C ตรงนี้ C ตรงนี้ แล้วก็ C ตรงนี้ ต่อเนื่องในการ sweep หกสาย ตัวแรกนะผมจะ sweep หกสายมา แล้วก็นี่คือ sweep สามสายของ C ตรงนี้ แล้วก็ sweep ห้าสายของ C ตรงนี้ อ่าคือการเล่นอย่างนี้คือการเชื่อมโยงต่อเนื่อง Arpeggio ของ C ไปหา C นะครับนะ มันจะได้ทั่วคอหรือว่าเราเล่นตรงนี้ก็ได้ อ่าได้หมดนะครับนะโดยการ sweep นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเล่นลักษณะนี้ แต่ขอให้อยู่ในการเชื่อมโยงของ Arpeggio อะไรลักษณะนี้นะครับนะ เชื่อม Arpeggio ตรงนี้ C C ตรงนี้ C ตรงนี้ เป็นสามสายก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามเพจผมได้เลย แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป ผมอาจารย์อาร์ม สวัสดีครับ บ๊ายบาย